พากันปังไบร์ทวชิรวิชญ์โพสต์ภาพคู่นางเอกคนนี้ ครึ่งชั่วโมงไลค์ถล่มสามแสนปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่สำหรับนักแสดงซีรีส์วายชื่อดังอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์สำหรับผลงานที่ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก กับบทบาทสารวัตรในซีรีส์เรื่อง เพราะเราคู่กัน Together the Series ซึ่งวันนี้ที่ผ่านมาทางด้านไบรท์ได้เซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วยการปล่อยเพลงเดี่ยวที่ตัวเองทั้งร้องและเล่น เอ็ม วี ออกมาให้ชมกันอย่างเพลงยอมทั้งใจ ที่ตอนนี้ยอดวิวพุ่งกว่า สองแสน แล้วค่ะ ในเวลาเพียงแค่ สิบเก้า ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของไบรท์ได้โพสต์ภาพคู่กับเบลล่า ราณีนางเอกซุปตาช่องสาม ซึ่งเบลล่ารับบทเป็นนางเอก เอ็ม วี ในครั้งนี้ด้วย โพสต์นี้หนุ่มไบรท์ระบุแคปชั่น You make me smile บอกเลยว่าปัง เพราะในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ยอดไลค์ก็ได้เกือบจะทะลุ สามแสน แล้ว นั่นเองล่ะค่ะ